ทีนี้มาดูแนวโน้มมีนักวิเคราะห์หลายคนนะครับก็ออกมาวิเคราะห์แนวโน้มว่าสงครามการค้ารอบนี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไป
ค่ะ
นะฮะ ดร.อานนท์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับจากนิด้าเนี่ยนะครับซึ่งมันก่อนก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวเที่ยงของเราในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับ อาจารย์อานนท์เนี่ยนะครับฟันธงเลยบอกว่าสงครามการค้าเรื่องเกี่ยวกับการตั้งกำแพงภาษีครั้งนี้ อเมริกาคือผู้พ่ายแพ้
อืม
เพราะเหตุใดบ้างนะครับไปไล่เรียงดูกัน นะฮะ 1. อเมริกาเริ่มต้นประกาศสงครามก่อน 2. ทรัมป์โหวกเวกโวยวายตามนิสัยไม่นิ่งนะ เมื่อไม่นิ่งเจอกับเสือยิ้มยากพูดน้อยต่อยหนักแบบสีจิ้นผิงเห็นชัดๆว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ 3. จีนสายป่านเรื่อง International Reserve ยาวกว่าคือไม่มีหนี้ และแถมเป็นเจ้าหนี้อเมริกาอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
4. จีนเทขายพันธบัตรสหรัฐทีเดียวเนี่ยสหรัฐเดี้ยงแน่นอนเลยนะฮะ
อืม
5. จีนสายป่านยาวกว่าเรื่องจำนวนประชากรคือมีถึง 1,400 ล้าน นะครับกับอเมริกานั้นมีแค่ 300 ล้านคน 6. จีนมี supply chain หรือห่วงโซ่การผลิตที่สุดยอดผลิตเองได้เกือบทุกอย่าง ไม่มีอเมริกาจีนก็อยู่ได้ 7. BRICS นะครับ BRICS BRICS เนี่ยนะครับกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยนะ ที่มีจีนเป็นแกนนำมีอินเดียมีอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งอีกหลายประเทศเข้าข้างจีนเพราะจีนมีเงินมากกว่าสหรัฐอเมริกา คนมีเงินก็ย่อมเสียงดังกว่าพวกมากกว่า
อืม
8. การเมืองในประเทศของจีนมั่นคงพร้อมใจกันต่อสู้รักชาติส่วนการเมืองในอเมริกานั้นเงินเสียงดังกว่า นะ การเมืองในอเมริกานั้นเละเทะแล้วก็มีการต่อต้านสงครามการค้ามาถึงทรัมป์เองก็ถูกต่อต้านจากคนอเมริกันใช่ไหม
ค่ะ
เดินกระบวนกัน50 รัฐ 1,200 เมือง
ค่ะ
นะครับ 9 จีนมี rare earth นะที่สหรัฐจำเป็นต้องใช้ก็คือพวกทรัพยากรธรรมชาติที่แบบหายากอะนะ
อืมอืม
อเมริกาต้องเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตสินค้าไฮเทคต่างๆต้องพึ่งจากจีนเยอะ
ค่ะ ใช่
นะครับ อาจารย์อานนท์ก็สรุปว่ารวมๆแล้วเนี่ยจีนสายป่านยาวกว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่นักและถือไพ่เหนือกว่ามากนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
ข้อมูลอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมาไล่เรียงว่าปะทะกันจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
จีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยใครจะได้เปรียบเสียเปรียบเพราะมันไม่ใช่เรื่องของการยิงจรวดใส่กัน
ใช่
มันเป็นเรื่องใครมีทุนสำรองเยอะกว่าเรื่องการผลิตเรื่องการพึ่งพาใคร
ใครมีพวกเยอะกว่าด้วย
และอเมริกาเอาจริงๆเนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ยนะ ในจีนเองเนี่ยที่อเมริกาตั้งภาษีไว้เป็น100%เนี่ย ก็ เป็นโรงงานจากนักลงทุนของอเมริกาเอง
ค่ะ
นะ เคยเห็นไหมคลิปที่เขาทำล้อเลียนกันว่า ถ้าไปตั้งโรงงานในอเมริกาอย่างที่ทำอยากให้ตั้งเนี่ย นะคือคนอเมริกันเนี่ยหนึ่งค่าจ้างสูง
ใช่
แล้วก็ทักษะความชำนาญไอ้โรงงานต่างๆเนี่ยมัน คือน้อยมากเมื่อเทียบกับโลกเพราะว่าแต่นี้เป็นผู้นำเข้าอย่างเดียวไม่ใช่เป็นผู้ผลิตหลักแล้วอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ